สวัสดีพี่น้อง แม่ ฝั่งไทยฝั่งลาว
เอา
ทีละคนนะจ้าทีละคนนะจ้า มันสิบ่แล้วน้องสิบ่ได้ไป
เอา
เป็นตาฮักให้เรียบร้อยจ้า
น้อยค่ะ
เอาเดี๋ยวเอาเอาให้ผู้ใหญ่ก่อน
อันนี้พี่ทะเดให้อันนี้เป็นไดแม่
อุ้ยน้ำมาตั้งแต่บ่ายสองคนนี้ อยู่ตั้งไกล
มาเวียนเลยติแม่
ว้ายมาไก่เนาะ
ได้หมองนั่งดีบ่ล่ะแม่
โอ้ยถูกแล้วบ่ได้แล้วก็มาจองไว้ตั้งแต่มื้อเช้านี่ ตายตายตายตัวสิมาได้เนาะ
จ้า
อุ้ยมืดเบิ่งมา
สถานที่ของแคบ
แม่นอยู่
แม่คนนี้เพิ่นเพิ่นเห็นน้องเอมมี่เมื่อกี้เพิ่นว่า ขอถ่ายรูปผู้หญิงเนาะน้องเอมมี่
มืดนะลูกบ่อยากไปหาไฟมาเลยเนาะมืดนะ
มันมืด
อืม
พอหยุดใจอีกพอหยุดยางไปพุ่นแม่
พี่เอาโทรศัพท์
ไปมุกคนเลย นี่ครับแม่นี่ครับผู้หญิง
อ๋อพอหยุดยางไปทางรถทางนั้นจ้ะ
เอาลูก
<laughs>
เอาน้องบัวลำพูไปทางนั้นทางนั้น
โรงเรียนสังคมวิทยาอ๋อแม่นแม่นแล้วจำได้แล้วโรงเรียนสังคมวิทยา
มันมืดเนาะ
มันนี่ครับ
นะครับเดี๋ยวรอรอรอหน้าถ่ายหน้าเวทีก็ได้ครับถ่ายหน้าเวทีครับ แล้วจะขึ้น check sound แล้วถ่ายหน้าเวทีครับ
เรามาหาพอยุทธนะบายเราไม่เห็น
ยังก่อนนะแม่ติ้งบ่จ้า
จ้า
โอ้ยสวัสดีค่ะว่าที่ไปถ่ายรูป
งามเนาะตัวจริงแล้ว
นี่พอหยุดลำเมียเดี๋ยวเบิ่งเขา ยัง
ก็หาพอยุทธก็สิถ่ายรูปลูกพอยุทธเอง
แม่หาพอหยุดบ่
จ้า
พอหยุดมาพี่แม่เดี๋ยวว่าสิถ่ายรูปนำ เออมาแป๊บหนึง เป็นไง เฮ้ย ไปหยุด
ใส่ใส่ ว่าได้ใส่แล้ว
ไปหยุด
ไอ้มันเป็นแนว
เป็นไงเรานำหาเจ้าเจ้าไปถ่ายน้ำเพิ่นแป๊บหนึง
แต่ไม่นุ่ยเอาเอามาต่อคืนนี้เชียงไปเอาอ่านขาทางร้านมา เดี๋ยวว่าพี่ก็
โอ้ยมาให้เพิ่นอันนั้นก่อน เพิ่นแม่เฒ่าเพิ่นถ่ายผู้เฒ่าเพิ่นถ่ายอยู่พุ่นแม่
เสียหลัก
หากล่องก่อนเออได้แล้ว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 
หนึ่งสองสาม
หากล่องนี้ด้วยค่ะ
ขนาดเราก็จะไปทายแล้วพอหยุดแล้วมันก็รับได้
เราค่ะมีคำพ้นอยู่จ้า
เห็นเรายืนอยู่มุมคนครับเนี่ยพอหยุดพอหยุดว่าท่านเราอยากตายแล้ว
นี่แหละยาย
เราตลอดไล่สดกับติดตาม
นี่ แหละยายน้องคาย ติดตามตลอด
พี่จากหนองคายจ้า
เ
เบิ่งเบิ่งประยุทธ์แม่ติ้งตลอด
จ้าขอบคุณแม่
บัดนี้ก็สินอนรับแล้วล่ะบัดนี้
นอนรับแล้วได้เห็นแล้ว
กับผู้ยกับลูกสาวอ่ะ
จ้าจ้าแม่ติ้งแม่ติ้งก็เป็นตาฮักนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่
เสียนนก็ได้ทาย
จ้า
ไปทายอยู่ปาก
ลาเอ้ยมาเป็นตาฮักแต่ก่อนค่ำ
แม่จริงเด้อ
โดดมาบ่ขึ้นบ่เบิ่ง
คณะคณะอื่นบ่เคยเบิ่ง
เราสิขอถ่ายรูปกับพี่ไดมอน
แม่ น้องค่ายก็จริง
พี่ไดมอนด์ท่านได้มาไปบุญลูก
นี่ล่ะแม่เพิ่งมาเห็นครั้งแรกนี่เด้อแล้วทายบัดนี้ลูกลูกจนว่าโอ้ยแม่เงืดแม่เด้ว่าซั่น อยากเห็นเนาะ
จ้าขอบคุณแม่ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
เด็กหน่อยทางไหนน้องเขาเหมาะแค่แม่อยู่นี่เนาะ แหมพี่น้อง ได้เสียแขนยาวมาบ่ล่ะ
มาอยู่ครับ
หนาวเด้อหนาวเด้อ
ผมผมไม่ทิ้ง
<laughs> นั่นล่ะ
ไว้ภาพไปออดิชั่นอยู่ดิออดิชั่น
อุ่นอัวอุ่นอัว แม่นอุ้งอิงอุ่นอัว
ท่านนนว่าจะเอาเสือเสือนนใหม่อยู่ตัวนึงอยู่ผมจะย่างไปหาเราอยู่
อุ่นอัว
นั่งแย่กันเอามันบ่ฮ้อนดอกมันหนาว
คาถาองค์ยิงนี่ศักดิ์สิทธิ์
เออ
ศักดิ์สิทธิ์ผมรอดมาจากอิสราเอล
ได้ท่องบ่ล่ะล่ะ
ผมรอดมาจากอิสราเอลนี่ก็ย้อนคาถาองค์ยิงนี่
จังซั่นล่ะพี่น้อง
เขาอันรบกันอยู่เนี่ยนายจ้างที่ว่าให้กลับเลยผมอุ้งอิงอุ้งอิงซอยพอเด้อ
เออ
พอจะกลับแล้วจังซี่เมียก็อยากให้กลับจังซี่นะ
เอออยากกลับก็เฮาก็ห่วงเนาะผู้เป็นเมียก็
แม่นครับ ก็เลยคล้องกันได้เลยมาเลย แล้วก็โอ้เงินที่ฟ้องอีก
รอดปลอดภัยเนาะ
ได้ได้แต่ยังบ่มา
แต่ได้เขาว่ารอคิว
คันมา
คันมาผมใจเฮ็ดมาได้อุ้งอิงสองหมื่นเลย
แต่ยังบ่ทันมาได้ฟ้อง
เงิน